ために作られた船は港に止まる。
มาครับมากับวันที่สี่ครับ ก็เริ่มด้วยความรวดเร็วเลยนะฮะก็กับกิจกรรมนี้นะฮะ
だからリー
ที่มันต้องการคือกูชาชิลีโบยานะครับ กูชานี่ก็จะเป็น เอ่อเมล็ดพืชหรือผลไม้นะครับ ต้องฟังจากน้ำเสียงนะครับ ว่าชอบไม่ชอบ ส่วนชิลี่นี่จะแปลว่าแดงนะ ส่วนโบยา <laughs> ไม่รู้มั่วนะครับ แต่ที่คิดว่าแดงและเป็นผลไม้น่าจะเป็น tomato tomato เป็นผลไม้เหรอวะ มันไม่ใช่นี่เหรอ นี่ chili นี่ไม่ต้องนี่ดิ มาเอาเผ็ดๆไปเลยนะ ไปส่งเผ็ดๆ ต่อไปที่สองนะครับกราตาโบยาซาดานะครับ ก็จะแปลว่า เอ่อ แปลว่าอะไรไม่รู้นะครับ เอาจริงไม่รู้เลย ไม่รู้เลยเว้ย อ่ะ ส่งนี้แล้วกัน What the fuck ถูกเหรอ จริงดิ โอเคครับ ตรงจุดนี้นะครับ ก็จะขึ้นยากหน่อยนะครับผม ถ้าใครมาตรงนี้นะ แล้ว stamina มันน้อยนะ คือมันขึ้นยากเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ โอเคครับผม ถึงพื้นที่ที่กำหนดแล้วนะครับ เรามาดู เรามาดูดีกว่านะครับว่ามันให้คำใบ้อะไรเรามานะครับ อูตามูชิดาด้าครับ อ่า คำนี้คุ้นเคยครับ เคยกันแล้วใช่ไหมครับว่ากี่โมง นั่นก็คือหลังจากอาหารกลางวันนะ ไปถึงตะวันตกเย็นนั่นเองนะครับผม ก็คือเที่ยงนั่นเอง และจากนั้นก็หลังเที่ยงไปอีกจนกว่าจะถึงตะวันตกดินนะครับ โอเคครับ เราปรับเวลากันเสร็จแล้ว มันก็จะเกิดอยู่แถวนี่ข้างหลังเลยนะครับผม โอเค ถ่ายปกคลิปกันสักหน่อยไหมเพื่อน โอเค แล้วนั้นก็ฆ่ามันซะ เทนโดบันโช โอ้โห รอบนี้ รอบนี้มาแรง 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 overload overload โอ้โชโอ้โชเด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  ไปทางนู้น ทางนู้น หลบไปน้องพี่มีปัญหากับคนนี้ โอ้ร่ะถ้าอะไรไม่รู้ ไปไหนแล้ววะ ตัวนี้ ตัวไหน หาย อยู่นี่ ใช่ อยู่นี่ ไปโดน เทนโดบันโช ตุ้ม แหลก สู่สิ ให้อะไรมา เหมือนเดิม เหมือนเดิมเลย นะครับผมก็ของตอนแรกๆอาจจะดูมั่วๆครับ แต่ก็ผ่าน quest มาถึงนี่ได้นะครับ ก็ <laughs> นั่นแหละครับ ก็ไปทำตามกันดูครับ ง่ายๆ แล้วก็ขึ้นวิธีขึ้นมานะครับ ก็แนะนำให้ปีนจากทางตรงนี้นะครับ ทางด้านข้างตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็มาทางด้านข้างตรงนี้ครับ เหมือนเวลาที่ skip มาเร็วๆนะครับ มันจะปีนง่ายกว่าปีนมาตรงๆครับ สำหรับคน stamina น้อยนะครับ ยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ